พลังโคตรไร้เทียมทาน แต่มาพร้อมกับข้อเสียกับตัวของ Kamen Rider Vram Jelly Custom หนึ่งในร่างอัปเกรดของ Kamen Rider Vram ที่สีสันของชุดออกแบบมาเป็นสีชมพูหวานแหววและมีเจลลี่ตามตัวดีไซน์ ถือว่าแหมหวานเฟี้ยวกันมาก แต่ว่าความสามารถเนี่ยไม่ธรรมดากันเลย และตัวของร่างนี้จะใช้ตัวของภูรุเจลลี่โกจิโซใส่ตัวของวามสแตมเกียร์ในการแปลงร่าง ซึ่งตัวของความสามารถของร่างนี้นั่นคือความสามารถล่องหนแบบสมบูรณ์แบบทั้งชุดและอุปกรณ์ โอ้โห ล่องหนขนาดนี้ใครจะไปมองเห็น และการโจมตีในการต่อสู้เนี่ยสามารถโจมตีแบบไร้เสียงไม่มีร่องรอยกันด้วยแหม่ล่องหนทั้งชุดแล้วก็อุปกรณ์การโจมตีแหมสุดยอดจริงๆ แต่ว่าผลข้างเคียงนั่นคือในร่างนี้เนี่ยสามารถใช้พลังได้จำกัด เพราะว่าร่างนี้จะบีบรัดหัวใจทำให้ตัวของการล่องหนเนี่ยเป็นไปได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นนั่นเอง และถ้าไม่ตายฮะกับตัวของร่างนี้นั่นคือ Invisible Jelly นั่นคือการล่องหนในทุกรูปแบบแล้วสามารถโจมตีกันได้ Wam Shooting ฮะคือร่างนี้สามารถยิงธนูออกมาเป็นจำนวนมาก แล้วก็ Wam Slash กับการโจมตีที่เป็นเอาเรื่อยออกมาโจมตีกันได้ แล้วไปดูพลังความสามารถของคาเมนไรเดอร์วามร่างนี้กัน นั่นก็คือความสูง 199.3 เซนติเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 86.4 กิโลกรัมพลังต่อยอยู่ที่ 1.3 ตัน พลังเตะอยู่ที่ 1.8 ตัน พลังกระโดดอยู่ที่ 3.8 เมตร และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 100 เมตรใน 7.7 วินาที